ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง หุ้นดาวโจนส์อเมริกาและรอบปกติ ของมาดามยู วันที่ ห้า มกราคม สองห้าหกเก้า แนวทางคืนนี้วิ่งรูดแปดกับสี่ เจาะแปดศูนย์ แปดหนึ่ง เน้น แปดหก แปดเจ็ด เจาะ สี่ศูนย์ สี่หก เน้น สี่หนึ่ง สี่เจ็ด ชุดสามตัว ห้าแปดสี่ ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย มาดามยู เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ